สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ดู นะก็มาดูชม มาดูว่า ร้านอาหารยกนิ้วเนี่ยมีข้าวขาหมูอยู่ด้วยนี่ ข้าวขาหมูของร้านอาหารยกนิ้วขอไป <coughs> I love you I love you เลย ทีนี้ข้าวขาหมูยกนิ้วเนี่ยก็จะเสิร์ฟมากับหนึ่งถ้วยของ ข้าว อ่าหนึ่งถ้วยของขาหมูนะฮะ นะมาอย่างนี้เลยแบบฉ่ำๆแบบนี้มาเลย นะแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจานนะหนึ่งจานนะครับแต่วันนี้ผมขออนุญาตใช้ถ้วย ข้าวผมทานไม่มากข้าวเนาะ แล้วก็พามาดูนี่เลย อย่างนี้เลย อ่าตักขาหมูที่เราชอบนะแล้วก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ด ลงมาราด แล้วก็อย่างนี้เลยครับ ใส่เลย อืม อย่างนี้เลยครับ บอกได้เลยว่า อร่อยสุดๆนะ ข้าวขาหมู ของร้านอาหารยกนิ้ว นะ เสิร์ฟมาไม่เหมือนใครนี่ขอเติมข้าวหน่อย อืม แล้วฉ่ำๆนี่ เพื่อนๆให้เห็นว่า อืมนี่ ช่ำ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  นะเดี๋ยวผม ขออนุญาตนิดเดียวก่อน อ๋อ ตั้งอย่างนี้เลยอ่าตั้งอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ราดอีกทีหนึ่ง นี่ นี่ให้เห็นเลย อ่าขออนุญาตอ่ะ ให้เห็นแบบนี้เลยอ่า อืม อืม ข้าวขาหมูยกนิ้ว กินให้อร่อย แล้วอร่อยฉ่ำๆละลายในปาก นะ วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนในช่วง โอกาสปีใหม่เนี่ย คนที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยคนที่ทำภารกิจอยู่ก็ให้ทำภารกิจให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ มีโชคมีลาภ เนาะ ครอบครัวมีความสุขนะปีต่อๆไปก็คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนา คิดแล้วก็สำเร็จง่ายๆนะ โอเคขอให้ได้เป็นปีเงินปีทอง นะ ถ้าวันนี้ท่านมาแถววัดพระโคะตำบลชุมพลนะจังหวัดสงขลานะ มากราบหลวงปู่ทวดเนี่ยก็แวะมาที่ร้านอาหารยกนิ้วเนาะ ก็มาเจอกันที่นี่ผมมีอาหารข้างหลังข้างหลังเห็นไหมเพื่อนๆนะเยอะมากนะคอยคอยบริการนะแล้วเราพบกันนะครับ โชคดีสวัสดีปีใหม่